สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็ไปได้ขนมบิ๊กก้า ตัวนี้ก็เป็นบิ๊กก้ามาร์ทไรเดอร์นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นแบบกล่องเนาะ ผมก็ได้มาหนึ่งแพ็คนะครับ ก็จะมีทั้งหมดหกกล่องนะครับ กล่องละ ยี่สิบห้าบาทนะครับ สำหรับด้านข้างนะก็จะมีเป็นรูปของขนมนะครับ เป็นเวเฟอร์รสช็อกโกแลตนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็รอบๆแพ็คนะครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ สำหรับหน้ากล่องนะครับ ก็จะเขียนว่า บิ๊กก้า มาร์ทไรเดอร์ ก็จะมีเป็นรูปของ มาร์ทไรเดอร์ วี หนึ่ง แล้วก็ วี สอง นะครับ อ่า แล้วก็จะมีเป็นแถมฟรีเหรียญทาโซ่มาร์ทไรเดอร์นะครับ ในหนึ่งกล่องจะมีทั้งหมด ห้า ชิ้นเนาะ ก็มีให้สะสมทั้งหมด หนึ่งร้อย แบบนะครับ ตัวนี้ก็มีขายเฉพาะที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีเป็นตัวอย่างเหรียญนะครับ ในหนึ่งเหรียญจะมีสองรูปนะครับ อาจจะสามารถพลิกดูได้นะครับ ว่าในเหรียญนี้จะมีรูปอะไรบ้างนะครับ ประมาณนั้นเนาะ เป็นทาโซ่สามมิตินะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ ลมแรงมากนะครับ ตอนนี้เข้าสู่หน้าหนาวแล้วเนาะ ลมพัดสังกะสีนะครับ โคตรแรง มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในหนึ่งกล่องนะครับ จะมี มีขนมหนึ่งซองนะครับ ตัวนี้เนาะ เป็นซองขนมนะครับ อ่า แล้วก็จะมีเป็นทางด้านเหรียญทาโซ่นะครับ แถมมาประมาณนี้นะ มีห้าเหรียญนะครับ อ่า ก็จะเป็นเหรียญประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะพลิกดูรูปได้นะครับ ประมาณนี้นะ อ่า ก็จะเปลี่ยนภาพนะครับ โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวแกะทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาคัดเหรียญนะว่ามีเหรียญไหนที่ไม่ซ้ำนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูเนาะ ก็ได้มาหกกล่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ห้าเหรียญนะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้ผมก็แกะออกมาจากกล่องทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะได้หกกองประมาณนี้นะครับ ก็กองละห้าเหรียญเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันนะครับ เหรียญนะครับ อ่า ก็จะเป็นเหรียญแบบสามมิตินะครับ นี่จะมีสองภาพนะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Mask Rider วี สาม นะ ในเหรียญนะครับก็จะมีเป็นชื่อตัวละครนะครับ มีค่าโจมตี มีสัญลักษณ์ของตัวละครนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นค่าป้องกันนะครับ มีปีบอกนะ แล้วก็จะเป็นเบอร์บอกนะครับ อ่า แล้วก็เป็นรูปตัวละครเนาะ นี่นะสำหรับเหรียญแรกนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่า บิ๊กก้า มาร์ทไรเดอร์ นะ ประมาณนี้ครับ โอเค ต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็น Mask Rider Stronger นะครับ อ่าก็เป็นรูปประมาณนี้ เบอร์นะครับผมมองไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่ามันตัวเล็กมากเลยนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมาเป็น Mask Rider Black นะครับ แกะออกจากถุงไหมอ่ะลองแกะออกมานะครับ อ่าก็เป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับเหรียญนะครับเหรียญเป็นเหรียญกระดาษนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะแกะออกมาทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ผมก็แกะออกมาแล้วนะครับ ก็ในนี้นะครับคือเหรียญที่ซ้ำเนาะ อ่าก็ซ้ำอยู่หกเหรียญนะครับประมาณนี้ ส่วนตัวนี้คือเหรียญที่ไม่ซ้ำนะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เหรียญแรกนะครับตัวนี้จะเป็น Mask Rider วี หนึ่ง นะครับ อ่าก็จะเป็นรูปประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็เป็น Mask Rider วี หนึ่ง นะครับ Rider วี สาม Rider Man แล้วก็ Rider Man อีกเหรียญหนึ่งนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็น Mask Rider Stronger นะครับ แล้วก็ Stronger อีกเหรียญหนึ่ง แล้วก็เป็น Sky Rider นะครับ แล้วก็ Sky Rider เบอร์อะไรคือผมดูไม่ค่อยออกนะครับมัน มันเบอร์เล็กมากเลยนะครับ ต่อมาเป็น Mask Rider แซด เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ Mask Rider X แล้วก็ Mask Rider X ครับ ต่อมาก็เป็น Mask Rider X เหมือนกันนะครับ Mask Rider Shin Mask Rider J Mask Rider แซด โอ แล้วก็ Mask Rider แซด โอ นะครับ ต่อมา Mask Rider Black แล้วก็ Mask Rider Black นะครับ ต่อมา Mask Rider Black อาร์ เอ็กซ์ แล้วก็ Mask Rider Black อาร์ เอ็กซ์ ครับ แล้วก็ได้มาสค์ไรเดอร์แบ็ก อาร์ เอ็กซ์ มาอีกเหรียญหนึ่ง ต่อมาเป็นปีศาจนะครับ แล้วก็เหรียญสุดท้าย ตัวนี้ก็น่าจะเป็นปีศาจนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญทาโซ่สองมิตินะครับ มาสค์ไรเดอร์นะที่แถมมากับ ขนมบิ๊กก้านะครับ ก็ได้เหรียญมาประมาณนี้นะครับ นะหนึ่งกล่องจะมีทั้งหมดห้าเหรียญนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อมาสะสมกันได้นะครับ นะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ท่านเพื่อนชอบนะก็ฝาก กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ